โอ้โห ไหนดูหน้าใกล้ๆสิคะคนสระผมเนี่ย คนสระผมเนี่ย
ผมยาว
โอ้โห ชอบเลยสระผมเนาะ สบายสบาย ว้าวว้าวว้าว สบายสบาย อื้อหืออื้อหือ อาเชอร์ Washing your hair. โอ้โห สบายจังเลย ไม่ร้องเลย เก่งจริงๆนะ อาเชอร์เก่งจังเลย อือหือ เก่งมากเลย ไม่ร้องเลย สุดยอดเลย